สวัสดีครับผมมีพาไปวัดด้วยครับท่านผู้ชมไปสรงน้ำพระด้วยวันนี้ เขาบ่ให้เล่นสงกรานต์บ่ครับเฮาก็ไปสรงน้ำพระครับ ปีสงกรานต์มันปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ วันนี้ผมมาเก็บดอกคูณ
เก็บถึงไหมพี่จา เก็บให้คนละดอก ให้คนละอันนะ
อืม
เก็บมาสองอัน เอามา เอามา
สวัสดีครับ
เอามา เอามา
อยู่แล้ว
เอาเอามา
ไปเอามาอีก
เอาอีกนะ
มันไม่พอเอามาเผื่อน้องด้วยนั่นน่ะเอามาอีก
รับ เอาดู
สวัสดีเก็บมาสองอันนะพี่จา
เนี่ยดูได้แล้วเด้อพี่น้อง
เก็บสองอัน
อืม
ขอบคุณ เอามาเอามา
อืม
เอามา ไม่
เดี๋ยวพี่น้อง
เอามา
เก็บมาแล้วเขาก็เอามาลูดใส่เด้อพี่น้องเนี่ยลูดใส่เลย อืมเห็น
อืม
แล้วก็ใส่ น้ำอย่างนี้แหละครับเบิ้ง
น้ำอบ
เออน้ำอบครับ
ใส่ให้มันมีกลิ่นหอม
อ่ะ ปิดฝาด้วยนะ
ใส่ลงไปครับ ปิดฝาครับ
หอมมากเลยอ่ะ
ใส่อีกเนาะ
เอามา
ไม่ได้รูด <laughs> อันนี้ให้เอาไว้สรงน้ำพระ เนี่ยเอาใส่ไว้สรงน้ำพระ
คนก่อนครับ
คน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  คนอ้าวพี่จาใส่เยอะเหรอ มันเลยเป็นสีเหลืองอะ
ไม่ใช่ครับมันเป็นดอกครับ แล้วก็พร้อมไปเลยนะครับ
อ้ายหนักจัง
เดี๋ยวรอเด้อครับวัดนะ อืมต้องใส่แมสพร้อมเลยครับป้องกันโรคโควิด นี่ท่านผู้ชม เขาต้องมาหดน้ำพระ คนมาหน่อยมากเลย
นี่ ที่หลังเราเลย
คนมาหน่อยเด้อครับนี่
อืม บ่คือทุกปีนะ
มาคือทุกปีเลย
อืมไป
ทุกปีคนมาหลาย นะครับเดี๋ยว
ไปเลยไปกันเลย
เฮ็ดองค์ใหญ่ก่อนนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ เอาเอาเอา
เดี๋ยวก็ค่ะ
เขาห้ามเล่นสงกรานต์
เฉย พี่จ้ามันนี่หน่อย
เนี่ยครับอันนี้รูปจระเข้นะครับ เมืองจระเข้
เอ้ย
สองพันหก
สองพันห้าห้าร้อยหกสิบสาม
ห้าร้อยหกสิบสามนี่
นี่เขาใส่เป็นดอกไม้ไว้
นี่ อันนี้มีตาพร้อมนะครับนี่ มีตา นี่ว่าดอกไม้ปักไว้ดิ
อืม
ไม่ได้
ปักดอกไม้ไว้ด้วย จริง
นี่นี่
เสียงดังทำไม
นะครับช่วงนี้คนบ่ค่อยหลายเลยครับเขากลัวโรคโควิดกัน เวลามาเดินใส่ผ้าปิดปากครับ
สาดน้ำกันหมดแล้วนะคะ
ผ้าปิดปากอนามัย
มีอยู่สองคนนี่แหละ
ครับ อืม ผมม่วนนี่ครับ
สาดน้ำกันหมดแล้วด้วย
บ่ได้เล่นสงกรานต์แต่สัตว์เล่นกันสองคนนะครับ
จ้ะ
สาดกันเองเลยค่ะ
แล้ว อืม
สู้เลย
พอเพียงแค่นี้นะครับพี่น้อง จบ
ให้ไปเร็วหนูอยากกลับบ้าน